ครับ พบกับช่องลุงเดียร์นะครับ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ วันนี้แทนป้านางนะครับ แทนแม่เขาครับ วันนี้แม่เขาทำกับข้าว โอ้โห ฟ้าแลบเลือนดูครับ FC แล้วทางนู้นก็คือบุญรอดเสี่ยโด้นะครับ กำลังออกกำลังกายกับพี่อุ๋งอิ๋ง ส่วนทางนี้เราต้องพาหนีมา แต่ก็ยังห่วงเล่นอยู่ดีครับ วิ่งทีหันมองฝั่งนู้นที ไปเร็วน้อง แน่แน่แน่ ดูดูไป ทำหน้าที่ตัวเราก่อน ไปเร็ว มา เนี่ยเนี่ย ดูเห็นไหมครับ อยากไปเล่นเนี่ย ไม่เอาไป ทำหน้าที่เราให้มันเสร็จสรรพ เร็ว เอาเลย มุมไหนเลือกเอา ดูมันครับ โดมาอีก ทีนี้งานหยาบอีก เนี่ยเนี่ยเนี่ย ยังห่วงเล่นอีก น้องจะอือได้ยังอ่ะ นี่พามาสองรอบแล้วนะครับ FC ผู้ตัดห่วงแต่เล่นอย่างเดียว มา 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 เข้ามาทางนี้มา เนี่ยเนี่ย ดูมัน อยากจะไปอยู่นู่นแหละ ที่พี่อุ๋งอิ๋งเขาเล่นนะครับผมนะ ที่เขาออกกำลังกายอยู่ แล้วก็มีเสี่ยโด้นะครับผม มีบุญรอดอยู่ด้วย อันนี้เห็น พอเห็นแล้วเนี่ย มาเร็ว เออ ก่อน เนี่ยเนี่ย ดูมันครับ ดูมัน มาเร็ว เนี่ยเนี่ยเนี่ย มาเร็ว เข้าไป เอามันเสร็จสรรพ ดูมันครับ ดูมันความดื้อครับ ดู พ่อไม่ได้ใจดีเหมือนแม่นะ นะ ถ้าดื้อน้องรู้อยู่นะ ใช่ไหม น้องรู้ใช่ไหม พ่อไม่ได้ตามใจเหมือนแม่นะ ถ้าดื้อนะ เข้าใจนะ เพราะฉะนั้นเราให้เสร็จธุระแล้วไปเล่นไม่ได้ว่า มา แน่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  ต้องให้จับไม้ไหมอะ เนี่ย ไม้เนี่ย เนี่ย เนี่ย ต้องให้จับไม้ไหม ฮะ ต้องให้จับไม้ไหม ห่วงแต่เล่นครับนั่นนะ เราก็เห็นอยู่ครับว่าทางนู้นนั่นคือวิ่ง <laughs> พี่อุ๋งอิ๋งวิ่งออกกำลังกายไงครับผม มีบุญรอดนะครับ มีเสี่ยโด้ ทีนี้เห็นครับ มาเร็วมา มาเร็วมา มาเร็ว ให้มันเสร็จสรรพ มาเร็ว อื้อเร็ว อื้อ อื้อ เอาเร็ว อื้อเร็ว อื้อเร็ว ให้มันเสร็จสรรพเร็ว นี่ นี่ นี่อะไรเนี่ย นี่ นี่ น้อง น้อง นี่เห็นยังอ่ะ เออ เร็ว เออ เออ เร็ว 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 นั่นฟ้าร้อง ฟ้าแลบนะครับ ฟ้า ตั้งร้องตั้งแลบแล้วครับผม เร็ว เร็ว เดี๋ยวฝนมาเร็วเดี๋ยวไม่ได้อีก นี่มันดื้ออย่างนี้ครับ FC ดูดิ ดูครับ นี่กลัวไหมนี่กลัวไหมเนี่ยกลัวไหมเนี่ยไอ้นี่กับการยากับพวกกลัวไหมเนี่ย กลัวไหมเนี่ย น่าดูมันกลับดูมันกลัวที่ไหนมันกลับเป็นยอกเล่นเราเสียโดยซ้ำไหมครับ ดู ไม่ไปหรอกงั้นก็เข้าบ้านอย่างเดียว กลับมาไปเล่นคือแม่ไปเล่นแน่นอน ไม่ต้องรีบ แม่ไปเล่นแน่นอนหยุด stop รถมาหยุดก่อน หยุดรถมา stop ไป นู่นครับ สายตาขึ้นปลายทางแล้วครับผมปีอุงอิงนะครับ พอสินแบ็กนะครับเตะฟุตบอลออกกำลังกายกันอยู่นะครับผมนะ แล้วก็นำทีม โดยเสียโดแล้วก็บุญรอด แล้วทีนี้เสียมู่เห็นครับเฮียมู่เห็น เรียบร้อยแล้วครับรอบนี้ ได้เงือบเปล่าแล้วลุงเดีย หยุด stop รถมาคำเดียวหยุด ไป โอ้เนี่ย เรียบร้อยแล้วล่ะ เรียบร้อยอีกแล้ว ใครอ่ะ นู่นแม่เรียก นู่นเอาให้แม่จัดการเดี๋ยวให้แม่จัดการ เหมือนเดิม แล้วทีนี้ ไม่พอทีนี้นอนกับเราแล้วมัน ป้ายลมให้เราดม โอ้ย กลิ่นรันจวนใจเหลือเกินครับ แล้วนี่ใส่เหี้ยมู่อย่างนึงครับ ไม่ว่าเขาจะนอนทางไหนนะครับเขาจะหั่นก้นมาเราครับ นู่นไปรับช่วงต่อเลย มาอีกแล้วขู่ก็แล้วเอาถือไม้ก็แล้ว
ไม่ได้ไม่ขี่เป็นไปไม่ได้
มันห่วงเล่น
ปาหมูปะไปกับแม่
ไปกับแม่อีกรอบนึงไป เหนื่อย
กลับ
เดิน
มามามาไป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 
นี่นะ
เฮ้ยมีเบรกด้วย
เขาเห็นไหมเขาเห็นว่าพี่อุ๋งอิงอยู่นู่นเจียโดอยู่นู่นบุญรอดอยู่นู่นไง
ไม่ สิมาเล่นจังได๋ยามมื้อแลงสิบ่ปวดบ่มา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 ไปลูกไปไป
ไปเลย
ไปลูกไป
นานๆดูมีการกัดขึ้นครับ
มามามาเก่ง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  โอ้เก่งวะ
เอาไปกับแม่ก็อีกรอบมั้งครับเหนื่อยปรำ ว่าไงได้โดไม่ต้องไปแล้วน้องจะอ้อ ดูมันดูมันไม่จำฟังครับเดี๋ยวดู ต้องไปวนกันเล่น ต้องเสียโดนยอกครับ ตัวปันครับผมปัน ประมาณยัวครับ ยัวให้น้องอยากเล่นแต่วิ่งเชียดแต่อะไรประมาณนี้ครับ บุญรอดไม่มาแล้วครับ บุญรอด นู่น ออกกำลังกายกับ ปีองเองก็เลย นะครับ นี่ครับ FC ก้อนนี้แล้วครับผมถูกเฝ้าระวังอีกแล้วครับ ทั้งเสียงดังทั้ง แหลบแป๊บๆนะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับผม ก็นอนระวังเฝ้าดูนะครับ ถ้าฝนตกนั้นๆก็เตรียมตัวนะครับสงกรานต์เด็กๆนะครับ เจ็ดประจันบานกับแม่ดีๆเพราะว่ากลางก้อนลุงเดียเคยทุกทีแล้วนะครับ รับลืม พอรับลืมทีนี้ฝนตกครับ ฝนตก ตกหนักเลยครับผมแล้วก็ ได้ยินเสียงดีๆนะครับ ได้ยินตอนนั้นดีๆยังไม่มีลูกทีนะ ได้ยินเสียงมันดีๆร้องโวยวายหรือเรียกอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ พอได้ยินปุ๊บก็หูแว่วๆพอทีนี้ฝนตกนี่ก็ลุกพรวดเลยครับ ลุกสปริงตัวจากที่นอนกับวิ่งไปหาดีๆโอ้โหดีๆยืนนำ เกือบครึ่งก้าครับผม เลยตาตุ้มมาแล้วครับ สงกรานต์ก็ครับ มันรถไม่มาแล้วครับทางนี้ นู่นออกกำลังกายกับปีอุงอิงครับ นี่ปะนี่ลุงเดียว่ากินนมเชื้อได้เลยครับ ไม่อึแน่นอนสไตล์นี้ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเดี๋ยวไปเตรียมอุปกรณ์ ป้องกันภัยให้ดีๆกับกุมารน้อยของเราก่อนนะครับผมเนาะ เตรียมอุปกรณ์ไว้ก่อนครับผมจุกละฮกมาได้เอาทันครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม